เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะ คุณส้มโอเนี่ยดังมากจากเพลงนี้จำได้ไหม ฟังเพลงฟังเพลง
ครับผม วายวายนี่มันประเทืองนี่หว่า ไม่ได้แค่เพลงจำได้เขาก็เล่นหนังด้วยครับพี่พางชมพู
จำได้เปล่า
ผมไปติดตามเขาตลอดเขาน่ารักมากพี่เหมือนผู้หญิงเลย
น่ารักสุดๆ คือต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ
นะครับ
เธอได้เป็นนางแบบโกอินเตอร์เลยทีเดียวนะคะ
โอ
ขอต้อนรับคุณส้มโอค่ะ
้ อ้าวใครเดินมาน่ะ
อ้าว สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมพูจ้า
สวัสดีครับพี่ส้มโอครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยแหละเป็นนางแบบที่มีโอกาสโกอินเตอร์จริงๆ
เออไปไหนมาจ๊ะ
ล้างมือ
ไปล้างมือ
นะฮะเมื่อ10 ปีที่แล้วอย่างที่บอกกันเป็น นางเอก MV
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้เล่นหนังด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องพรางชมพูค่ะ
เหรอ
ค่ะ นี่ไงแจ็คติดตามจริงๆนะเนี่ย
ดูอยู่พี่น่ารักมาก
ไม่ใช่เมื่อกี้ช่างแต่งหน้าเขาเมาส์กันแล้วมันจำคำของเขามาพูด
โอ้โห
นะ
โอ้ย
ห่างหายจากวงการบันเทิงไทยไปกี่ปีแล้วนี่
เกือบ 13 ปีค่ะ
โอ้ 13ปี
ไปทำอะไรมาน้อง
ก็คือว่าตอนแรกคือเบื่อๆที่เมืองไทย แล้วก็ตอนนั้นไปเยี่ยมพี่สาวที่อเมริกาที่ฮิวสตัน
ค่ะ
แล้วเสร็จนี้ก็บินไปที่ซานฟรานซิสโก แล้วไปเจอแมวมอง เขาก็ชวน
ค่ะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้สนใจเลยนะคะ แล้วพอกลับมาเมืองไทยอีกรอบหนึ่งแล้วก็เจอปัญหาอะไรนิดนึง
ค่ะ
ก็เลยโทรหาเขาว่าเจฟยังต้องการฉันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาโอเคมา
ค่ะ
แล้วก็ไป casting งานแรกก็ได้งานแฟชั่นชุดว่ายน้ำที่ไมอามี่
อ
อ๋อนี่ไงฮะนี่ตอนที่ตอนไปถ่ายนี่คือแฟชั่นชุดว่ายน้ำที่ไมอามี่
ื ม อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะ
โหยสวยมาก
นี่
อันนี้งานเร็วๆนี้เองค่ะ
นะฮะ
แล้วอย่างนี้ตอนที่แมวมองมาติดต่อเขาทราบไหมคะว่าเราเป็นสาวประเภทสองเหรอคะ
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบ
เขาคิดเป็นผู้หญิงจริง
แล้ว
ใช่ค่ะ
เราได้บอกเขาไหมคะ
ก็ไม่ได้บอกนะคะ แต่บอก Mother Agency คือเขาเป็นแค่
อืม
Scouter ไงค่ะ
ค่ะ
แล้วเสร็จพอ Mother Agency เขารู้เขาก็เฉยๆใช่ค่ะ
คือบริษัทแม่ตอนนี้บอกว่าแม่เอาบริษัทแม่
บริษัทแม่
ใช่ แล้วเสร็จเขาก็ส่งเราไปทำงานตามรัฐนู้นรัฐนี้
ค่ะ
แล้วก็ หลังจากนั้นคือเหมือนกับว่าเราเริ่มแบบอิ่มที่อเมริกา แล้วเขาก็ส่งเรามาที่เอเชีย เขาบอกหน้าแบบเนี้ยเธอต้องควรไปฮ่องกงนะอะไรเงี้ยเมืองจีนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ
เอ้า
แล้ว
ืม แล้วได้ไปไหมคะ
ค่ะ
ไปแล้วได้ไปทำอะไรบ้างคะที่ฮ่องกงเมืองจีน
ก็ แฟชั่นโชว์แต่ส่วนมากนี่ของส้มจะได้ถ่ายแคตตาล็อกกับหนังสือแล้วก็พวกโฆษณา
อืม
ซึ่งโฆษณานางก็จะเยอะบางทีอย่างเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
กี้ที่นางไปถ่ายกับบิลบอร์ดของตัวเอง ก็บางทีก็ไปเจอบิลบอร์ดของตัวเองอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ไม่
ใช่ค่ะ
ถามจริงๆ
เออ
เวลาเขาไปเขาไม่เห็นพาสปอร์ตหรอว่ามิสเตอร์
เออใช่
คือว่าจริงๆแล้วคือ Mother Agency จะ take care ทุกอย่างเลย อย่างการที่ขอ work permit อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ take care ทั้งหมด ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เขาไม่ต้องการที่จะให้ Client คือลูกค้ารู้ว่า
ค่ะ
ครับ
เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
เมื่อกี้แจ็คจะสามท่านเขาไม่รู้ว่าเป็นกระเทยหรือยังไง
ถูกต้องผมอยากรู้ว่าคนต่างชาติเขาไม่รู้ว่าพี่เนี่ยเป็นสาวประเภทสองถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่มีใครทราบค่ะ
นี่ไงเสียง เหมือนบอยปีช
<laughs>
<laughs>
ดาบางทีลืมแอปนะก็เฮ้ย
<laughs>
เขาดูไม่ออกเลย
แล้วอย่างนี้
ก็ไม่มีใครดูออกนะคะ
ก็ดูออกไหมล่ะเรายังดู
ดูออก
เออ
ไม่ออก
แจ็ค
ไหมอ่ะ
เลยเป็น
ถ้าไม่มี
ไม่
ผู้หญิงมาก
ใครบอกผมก็ไม่รู้นะ
คือแจ็คต้องคิดก่อนว่าเมื่อก่อนเนี้ยศัลยกรรมหรืออะไรมันไม่ได้เยอะ
ครับพี่
มันไม่เฮือดขนาดถู
ขนาดนี้
ก
อ๋อ
คือรุ่นพี่เนี่ยคือก็ เขาก็เรียกว่าสวยแล้วสมัยก่อนนะคะเพราะว่า
ครับพี่
ทำจมูกมาอย่างเดียวเนี่ยคือสวยไม่สวยรู้แล้วไม่มีการมาปรับรูปหน้าไม่มีอะไร
ค่ะ
เสียงล่ะเสียงปรับไหมครับ
เสียงดั
ก็เนี่ยค่ะเสียงพูดเสียงดัดนิดนึง
ดนิดนึงช่วง
เนี่ยถ้า
อ๋อ
เช้าๆจะเป็นยังไงถ้าสมมติเริ่มตัว
เนี่ยค่ะแบบเนี้ยถ้าไม่ดัดเนี่ยคือถ้าไม่
นี่
ก็
ดัด
คือปกติ
ถือว่าแต่ว่าปกติแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนเสียงใหญ่นะเป็นถือว่าเสียงเล็กอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะถ้าพูดอย่างเงี้ยค่ะคือปกติ
แต่ถ้าเป็นอย่างฉันไปผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยเสียงก็จะอุบาท
อืม อันนี้รู้เลยรู้จักเสียงรู้จักเสียง
นั่นอย่าคิดจะผ่า นึกออกไหม
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ศัลยกรรมเสียงก็ได้
แล้วยัง
ถ้า
แล้ว
จริงเหรอ
เป็นเสียงเจ๊อะโห
ค่ะ
ใช่
ผมว่าเครียดเคยเครียดจากเสียงเจ๊ครั้งหนึ่งนะ
เอสุภชัยอ่ะ
ทำไมครับ
ทุกวันนี้ก่อนจะเอาเด็กเป็นดาราเขาผ่าตัดเสียงเลยนะ
ถ้าเสียงไม่ดี
เสียงให้มันน่าฟัง
อ
ใช่ค่ะเพราะ
นี่
ืม
ว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเขาดีมากเขาส่องกล้องเข้าไปแล้วก็
สะกิดนิดนึงเนาะ
นิดเดียวใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ที่ต่างประเทศเนี่ยมีนางแบบที่เป็นสาวประเภทสองเยอะไหมคะ
คือ น่าจะมีนะคะแต่ว่าที่เห็นมาก็คือ จะมีคนฟิลิปปินส์
ค่ะ
อ๋อฟิลิปปินส์เริ่มเยอะเหรอ
ค่ะ ก็เห็นตอนนั้นคือเห็นอยู่คนเดียวที่นิวยอร์ก แต่ว่าเราเป็นก่อนเขา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ประเทศไทยนี่สมมติจะเขาบอกว่าจะผ่าตัดแปลงเพศประเทศไทยนี่ดีสุดจริงไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าง่ายสุดสะดวกที่สุด
แล้ว
แล้วความปลอดภัยอ่ะ
มีสาวประเภทสองสวยสุดด้วยเหอะ
ดีที่สุดด้วย
จริง
ประเทศไทยเนี่ยสวยสวยสุดๆเลย
ค่ะใช่ใช่ใช่
จริงๆจริง
คุณส้มต้องถามอย่างนี้ได้ข่าวว่าไปอยู่ที่นู่น ได้ผัวแหละภาษาชาวบ้านเราขออนุญาตง่ายๆกันเนี่ยไปได้ผัว
คือต้องเล่าก่อนเมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ยเอเจนซี่ส่งมาที่ฮ่องกงแล้วเสร็จก็จะมาเจอสามี
ๆรอด้วย
ในงาน
ค่ะ
Student Party
สามีเลย
สามี
ทุกวันนี้เรียกว่าสามีเลย
สามีทำอะไรครับสามีทำอะไรเอ่ย
เป็น banker ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าอะไร banker
Banker banker ทำงานแบงก์ไง
ไม่ใช่ทำงานแบงค์ที่เคาน์เตอร์นะคะ
อ่ะโทษโทษโทษ เห็นมีคำว่าแบงก์
เป็น investment bank
ค่ะ
เออ
อือฮึ
ฮะ ก็คือไปเจอเขาไปปะกันได้ยังไง
คือไปเจอที่student party คือว่า ส้มเป็นคนเป็นนางแบบที่ไม่ชอบบอกคนอื่นว่าเราเป็นนางแบบเพราะจริงๆแล้ว character เราจะหวานๆนิดๆแล้วก็เราไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอยากต้องการอะไร
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็เลยไปเที่ยวที่นู่นแล้วเสร็จสามีก็เข้ามา3ครั้งตอนแรกไม่ได้ชอบเขาเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเสร็จทีนี้เขาก็แบบครั้งที่3ก็เลยถามเขาว่าเข้ามาทำไมเป็นอะไรมาหามาตั้ง3ครั้งแล้ว แล้วเสร็จเขาก็เอออยากรู้จักอะไรเงี้ยเราก็บอกถ้าอยากเจอเรานะก็ต้องไปเจอที่อีกที่หนึ่งซึ่งเข้าได้เฉพาะ member กับนางแบบนายแบบ แล้วเราไปเจอเขาที่นั่นน่ะเขาเข้าได้
แล้วเขาเข้าได้ยังไงอะคะ
ก็ยังงงอยู่เนี่ยค่ะแต่พอครั้งที่2ที่เราไปด้วยกัน Security ไม่ให้เขาเข้า
อ้าว
เราก็เลยเฮ้ยมันพรหมลิขิตหรือเปล่าเราก็คิดแบบนี้
ค่ะ
อืม
ผมลิขิตไปผมลิขิตมาคบกันมากี่ปีแล้ว
8 ปีค่ะ
8 ปี
8 ปี
โอ้ 8 ปีเขาไม่รู้เลยว่าพี่เป็น
เออ
อ๋อรู้แล้วสิคะ
ตอนนี้รู้แล้ว
คือตอนจีบตอนแรก
ตอนช่วงแรก
ตอนจีบแรกๆ
ไม่รู้
คือช่วงแรกๆน่ะไม่ทราบ
อ่ะ
ค่ะ
จนประมาณ3ปีก่อนที่จะแต่งงานอย่างเงี้ยก็คือ
ค่ะ
เขามาถามเราว่าเราท้องไหม
อืม
เราไม่ได้ท้องแต่คือตอนแรกเราก็เริ่มหงุดหงิดเพราะเราลืมไปว่าด้วยความที่อยู่กันมานานเราก็ลืมไปเราก็เลยตอบไปว่าแล้วฉันน่ะจะท้องได้ยังไงอย่างฉันเนี่ยจะท้องได้ยังไง
ค่ะ
อ๋อเหรอคือเขาคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงจริง
อะฮะ
ใช
อ่าแล้วเวลามีประจำเดือนเขาไม่สนใจเลยเอ๊ะทำไมเมียฉันไม่มีประจำเดือนเลย
่ ก็คือเดี๋ยวต้องเล่าก่อนคือว่าที่ปกติเนี่ยเป็นคนที่ใส่ Carefree เกือบทุกวัน Carefree คือไอ้แผ่นบางๆใช่
อ๋
ค่ะ
ไหมคะ
อเอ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 อ
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเราก็จะซื้อแบบซื้อมาเยอะมากแล้วบางทีเพื่อนมาที่บ้านที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีเอาไว้ถ้าเผื่อว่าเขาขอแบบว่าผ้าอนามัยหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ถ้าเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมคะ
อ๋อคือตัวเอง
ค่ะ
เราก็มีทุกแบบ
ซื้อไว้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงถึงได้ตัดสินใจบอกสามีทำไมเขาถึงไม่
ไม่เคยบอกเลยค่ะ
เขาไม่บอกเขารู้
เคยบอก
แล้วเขา
แล้วเขา
เอง
ก็ไม่เคยถามแล้วเขาก็ไม่เคยพูดคือหลังจากนั้นเขาก็คงจะเริ่มสงสัยแต่พอตอนแต่งงานเนี่ย
รู้ได้ยังไงคะ
คือเราก็ต้องดูเอกสารนิดหนึ่ง เขาก็ไม่พูดเขาเห็นเขาก็ไม่พูดไม่พูดอะไรเลยจนปัจจุบันก็ไม่เคยถามไม่เคยพูดอะไรเลย
อ
ลดเนาะ
โอ้โห
เพราะ
ืม
สุดยอด
ว่าฝรั่งเขาให้เกียรติไงคะ
เขาก็ต้องช็อกนิดๆไหม
ไม่ช็อกด้วยค่ะเพราะว่าเขาคงจะ สงสัยตั้งแต่ตอนที่เราบอกแล้วฉันจะท้องได้ยังไง
แต่เขาก็ไม่ถามว่าเพราะอะไร
ไม่ถามค่ะ
โอ้โฮ
เหรอ
วันนั้นเขาเมาเลยไหม
ไม่เมา
ไม่เมาใช่ไหมฮะ
ไม่เมาปกติ ณ ตั้งแต่วันที่เจอจนปัจจุบันก็ยังใช้ชีวิตกันปกติ
ปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีมีช่วงเนี้ยที่เขา
อืม
complain ว่าแบบว่าทำไมเธอต้องมาอยู่เมืองไทยนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคิดถึงนาง
อ
ใช่ค่ะเพราะว่าปื
คิดถึง
ม
กติเนี่ยเราก็จะเป็น แจ๋วดูแลเขาตลอดอาหารเช้ากลางวันเย็นดูแล take care อย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
เขาทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่มีฐานะเลยล่ะ
มีฐานะก็โอเคในระดับหนึ่งค่ะ
อือฮึ
โอเคในระดับหนึ่ง
ไม่แต่พี่ส้มโอดูผิวพรรณหรือว่าหน้าตานี่สวยมากเลยนะฮะอันนี้พูด
อืม อืม อืม
คือดูเป็นผู้หญิงแท้ๆเลยอะ
ตรงๆเลย เอออายุอะไหรครับพี่ถามได้ไหมฮะ
จริงๆ
จะ42
ฮะ
42เหรอ
จริง
เมื่อกี้มดดำเรียกน้องนะได้ยินนะจะ
เออเจ๊
ใช่ไหมคะ
42
ขอโทษนะคะ
<laughs> เขาหน้าเด็กกว่าเจ๊อีกอะ
จะ 42 ค่ะ
โอ๊ยดูแลตัวเองยังไงคะ
เฮ้ย
ก็
แก่กว่าธัญเรศอีกอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ น้องย่าเขายังไม่แก่หรอก30นิดๆ
เฮ้ย
30ไม่นิด <laughs> ไป
พี่
ดูแลตัวเองไงคะพี่ส้มโอ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่
เฮ้ย
จะพูดว่ายังไงก็คือ
ไปต่อไม่ถูก
ปกติก็คือปกตินะคะแล้วก็คือว่าด้วยความที่เป็นคนที่ดูแลมีระเบียบวินัยในตัวเองนิดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เริ่มจะแบบว่าเลือกงานแล้วเมื่อก่อนเนี้ยงานแบบทุกชนิดเรารับหมดยกเว้น
ค่ะ อืม
อืม
งานที่นูดจนต้องเห็นหัวนมเนี่ยเราจะไม่รับ
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันคือเลือกงานเยอะขึ้นเพราะว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ฮ่องกง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความงาม
อื
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ฮ่องกงเลย
ม
ที่เนี่ยค่ะทำความธุรกิจความงามที่นี่
ถามอย่างนี้ กระเทยหลายๆคนความหวังของกระเทยหลายๆคนนะพี่นะต้องใช้พี่แล้วนะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ลืมไป
<laughs>
กระเทยความหวังของหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีผัวรวยที่ฝรั่งคิดว่าเป็นผัวต่างประเทศ
จริง จริง
คุณคิดว่าหลายๆคนจะมีโอกาสอย่างคุณไหม
คือทุกคนมีโอกาสนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราต้องมีความมั่นใจคือด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย โตมาบ้านตรงข้ามกันตั้งแต่เด็กๆจนอยู่ด้วยกันจนเดี๋ยวนี้จะ70แล้วเราก็เลยศรัทธาในความรัก
ค่ะ
คือเราคิดว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเจอคนที่ใช่
ครับ
แล้วทีนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะคือแบบไม่แต่ไม่ได้หวังที่จะหาคนรวยนะคะเพราะว่าเราก็ทำงานได้ใช่ไหมคะแล้วก็สามีเนี่ย เขามีฐานะใช่ครอบครัวเขามีฐานะแต่ว่าเราไม่เคยไปเอาเงินของเขาคือเราทำงานได้เพราะเราไม่อยากให้ใครมาดูถูกว่าผู้หญิงไทยแบบว่าไม่ทำมาหากินไปเกาะ
อือฮึ ค่ะ ไปเกาะเขากินค่ะ
ฝรั่งกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ส้มโอมีอะไรแนะนำให้กับสาวประเภทสองรุ่นน้องที่กำลังจะเข้า
อืม
อ่า
วงการไหมคะว่าควรจะวางตัวยังไง
ก็ คือจริงๆแล้วคือ ต้องฝันก่อนฝันให้ได้แล้วไปให้ถึงแต่ว่าอย่ามโนคือเราก็ต้องมีความอดทนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้สาวประเภทสองเนี่ยรักกันมากๆเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราไม่รักกันแล้วใครจะรักเราใช่ไหม
เออ
อือ
คะ
เลิศ
ฮึ
อืม
กระเทยอย่าตีกันบ่อยเพราะกระเทยชอบตีกันนะ
ใช่ ดูใน Socialcam บางทีแบบ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วดู
ตีกันด่ากันนะ
Socialcam ตลกอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบมากแล้วได้คลายเครียดแต่เดี๋ยวนี้คือจะมีแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่เล่นเลย
ค่ะ
Socialcam ตอนนี้นะคะเล่น
อือฮึ
อืม
น้อยมาก
เลิศเนาะกว่าที่ผู้ชายจะมารู้4-5
มาก
ปีว่าเราไม่ใช่ผู้หญิง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่ได้มีข้างในแต่จิตใจก็เป็นผู้หญิงหมดแล้วร่างกายผู้หญิงหมดแล้ว
ค่ะ
4-5 ปีถามตอนนั้นไม่ทุกทนทุกทรมานเลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะเพราะว่าจริงจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงประเทืองเนี่ยก็เป็นนางแบบที่แบบว่า แอ๊บอยู่ที่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่มีใครรู้จนมาเปิดตัวประเทืองเนี่ยก็คือโป๊ะแตกไปเลย
อ๋อแอบอยู่นะ
ก็รู้ไปเลยทีเดียวว่าเป็นสาวประเภทสอง
ใช่ค่ะแต่การดำเนินชีวิตก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ปกติ
ค่ะ
แต่พี่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะคือได้ผู้ชายที่เขาดีแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมพี่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ส้มโอ
ค่ะ
<clears throat>
ถ้าคุณยังดูไม่จุใจกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ